อันนี้เป็นเสื้อที่เราเอวถ่วงนะคะ ตรงเนี้ยจะถ่วง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจิบปล่อยนะคะ ใส่หลังมาแล้วตรงนี้ชายเนี่ยพี่หงยังไม่เดินตัดนะคะ เพราะว่า ชิ้นเนี้ยเขาตกเฉลียง แต่ส่วนชิ้นเนี้ยจะเป็นผ้าสาบที่เราปูกาวเป็นผ้าตรงนะคะ ดังนั้นเราจะหลบคอรีดคอให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเรานำไปขึ้นหุ่นค่ะ เพราะตรงนี้จะต้องมีการปรับ ถ้าเราไปขืนนะคะ พยายามให้เส้นกลิ้งตรงกันเนี่ย เดฟเนี่ยจะไม่สวย นะคะ เราก็จะต้องแต่ง อาจจะต้องหดตรงนี้เข้ามา เดี๋ยวเราจึงต้องรีดตรงนี้ซะก่อน รีดคอก่อน แล้วก็ไปขึ้นหุ่นนะคะ อันนี้คือตัวสาบนะคะ สาบพี่หงก็จะใช้ผ้าของเขาเอง เพราะว่า เนี่ยค่ะ เขาเป็นผ้าบาง เป็นผ้าไล่สีนะคะ ทีนี้เรามารีดทีละส่วนค่ะ เมื่อวานต่อบ่าแล้วยังไม่ได้รีดบ่าของตัวซับไหล่ ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือบ่าของตัวซับไหล่นะคะ ตัด คนละชิ้นกัน ข้างหน้าชิ้นหนึ่ง ข้างหลังชิ้นหนึ่ง หรือถ้าจะนำบ่าหน้าบ่าหลังมาชนกัน แล้วก็ไปต่อกลางหลังก็ได้นะคะ คือทำได้หลายวิธีนะคะ งานเนี่ยจะไม่ตายตัวแล้วแต่เลยค่ะ ผ้าอ่อนเห็นว่าตรงเนี้ยพี่หงจะต้องปูกาวที่สาบคอหลังด้วย แล้วก็สาบหน้าเนี่ยพี่หงปูมาถึงหัวไหล่เลย ซึ่งปกติจะไม่ปู แต่อันเนี้ยผ้าเขาอ่อนไป เดี๋ยวเขาจะแบบ คนใส่เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็จะ พอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ผอม คือค่อนข้างผอมอะค่ะ ค่อนข้างตัวเล็ก ดังนั้นจะดูแบบไหล่ชะลู เราจะไม่ใส่ฟองน้ำ แต่ว่าเราจะทำให้เขาเสื้อเขาเนี่ยได้ทรงนะคะ แล้วก็แขนเนี่ยจะมีการรูดยกพองค่ะ จะรีดคอหลังก่อนนะคะ พอเรารีดต่อบ่าแล้ว ตรงนี้เป็นคอหลังนะคะ เดินหลบมาแล้วก็กดกันแลบแล้วนะคะ ดูนะคะ จังหวะก่อนที่เราจะรีดนะคะ จับหัวไหล่นะคะ ให้เขาตรงกันนะคะ ไหล่จริงกับไหล่สาบนะคะ ให้ตรงกัน ทั้งสองข้างนะคะ ผ้าบางเนี่ย ต้องระวังแล้วก็นิ้วนะห้ามเป็นขุยนะ ดังนั้นต้องหมั่นทาโลชั่นนะคะ คนเป็นช่างเย็บผ้าเนี่ยค่ะ มือเราเวลาเรา อากาศค่อนข้างเย็นเนี่ย นิ้วมือเราจะขึ้นขุยคือผิวจะแห้ง แล้วก็เวลาเราล้างจาน สัมผัสน้ำยาพวกนี้ผิวจะแห้ง ดังนั้นหมั่นทาโลชั่นนะคะ อย่าให้มือขึ้นขุย ถ้าขึ้นขุยเนี่ยสะกิดนิดนึงผ้าก็ไปเลย ใกล้ไปไหม รีดจากด้านในนะ ถ้าเรารีดด้านในเรียบแล้วเนี่ยด้านนอกเราไม่ต้องรีดก็ได้นะคะ นะคะข้างในเรียบแล้วข้างนอก เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะทับไหมนะคะ จะรีดก็แค่ทับๆนะคะ พอรีดมากเนี่ยจะขึ้นตะเข็บจะขึ้นรอย ตรงนี้คือสาบฝั่งขวานะคะ ชิ้นตัวเนี่ย เขาจะตกเฉลียงเพราะว่าเขาเป็นเดฟอะค่ะ แต่ตรงคอเวลาเราวางผ้าตอนวางผ้าตัดเนี่ยเราจะยึดคอเป็นหลักดังนั้นคอเนี่ยจะไม่ตกเฉลียงนะคะคอเนี่ยจะเจอแนวตรงแต่ข้างล่างเนี่ยเขาจะตกเฉลียงเพราะว่าเขาเจอจากเดฟไล่ผ้ามา คอเราไม่ให้ตกเฉลียงเขาจะได้อยู่ทรงนะคะ ตรงนี้เราโค้งเราก็ไปรีดด้วยรีดให้เขาให้ได้โค้งเนี่ยเขาคลายตัว เดี๋ยวเราไปขึ้นหุ่นแล้วก็ยึด ไหล่เนี่ยค่ะ ต้องยึดไหล่เป็นหลักนะคะเนา เข้าแขนได้เลยนะคะทีนี้จะทำชายเนี่ยเราจะต้องมาเช็คอีกทีหนึ่ง จีบตรงนี้พี่หงเดินหลวมนะแต่ว่าจะไม่เลาะจะดูอีกทีหนึ่งว่าอาจจะเลาะเป็นระยะแต่ตรงนี้จะล็อก จะไม่เลาะเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจีบเขาจะห้อย จีบห้อยก็จะไม่สวย จะมาเช็คว่าอย่างเงี้ยว่าตรงนี้เราต้องแต่งไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยแต่ต้องแต่ง นะคะ เดี๋ยวเราต้องยึด เส้นของตัวนอกเนี่ยเป็นหลักค่ะ เดี๋ยวเราก็กลิ้ง นะคะระวางเนี้ย เราก็กลิ้งเส้นเนี้ยค่ะเส้นที่เราเดินเนี่ยค่ะลงไปข้างล่าง นะคะแล้วเราก็ เปลี่ยนเส้นละนะคะเย็บเส้นใหม่เย็บเส้นของตัวนอกละค่ะเพราะว่า ถ้าเย็บของตัวในเนี่ยจะล้างละนะคะ